ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี ประวัติการก่อตั้ง สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา รู้เท่าทัน ร่วมกันปรึกษา แสวงหาแนวร่วม รวมกลุ่มเรียกร้อง คัดค้าน ต่อต้านอย่างสันติอหิงสา อย่าอุเบกขาโง่ โต้ปรับปวาทะตามกาล หลายๆท่านสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น กับพระพุทธศาสนาหรือ ทำไมต้องปกป้อง และปกป้องจากอะไร ความเป็นไทยยั่งยืนมาได้ เพราะพระพุทธศาสนา อนาคตของชาติจะรุ่งเรืองหรือเสื่อมโทรมเพราะการกระทำเป็นหลัก พระพุทธศาสนา ที่เป็นมรดกของแผ่นดิน กำลังโดนกลืนและถูกทำลาย ด้วยค่อยๆลดความสำคัญลงไป โดยกลุ่มลัทธิมิจฉาทิฏฐิ ที่แอบแฝงเข้ามารุกราน และแทรกซึมข้อปฏิบัติวัฒนธรรม และศาสนาพุทธ ให้เกิดการเบี่ยงเบน สร้างความแตกแยก ทำลายความมั่นคง ทำให้อิทธิพลของพระพุทธศาสนา ที่มีต่อวัฒนธรรมไทย เริ่มเสื่อมถอยลง สลายวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทยแต่ดั้งเดิม แล้วยกย่องวัฒนธรรมต่างชาติมาแทน ข้าศึกผู้รุกราน ก็คือผู้พยายามเบี่ยงเบนเบียดบัง รุกรานครอบงำ ยึดครองสังคมไทย ด้วยการศึกษา วัฒนธรรม การเมืองการปกครอง ที่ยกย่องส่งเสริมสนับสนุน คุ้มครองลัทธิความเชื่อมิจฉาทิฏฐิ การทำอิสลามิเซชันในการมีรัฐซ้อนรัฐ แทรกแซงสั่งการรัฐไทย ในการผันเงินของส่วนรวมชาวไทยทั้งประเทศ ไปรับใช้ ลัทธิความเชื่อของตน เงินรัฐจ้างคนในการสอน การเผยแพร่ลัทธิส่วนน้อยของตัว กีดกันตัดสิทธิ์ลิดรอนสิทธิที่ชอบธรรมต่างๆของชาวพุทธ ที่มีมาคู่ชาติไทย เช่น ในการเรียนการสอนวิชาศีลธรรมของชาวพุทธ ตามหลักสูตรขั้นพื้นฐาน ของชาวไทยทุกคนที่โรงเรียน ในฐานะที่เป็นคนไทย การตัดคำว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยออกจากตำราเรียนพุทธศาสนา แนวร่วมข้าศึกก็คือนักการเมืองนักปกครองชาวพุทธจันทาน และพวกโลกสวยที่ส่งเสริมสนับสนุนยกย่องปกป้อง ให้สิทธิพิเศษอย่างมากมายแก่ลัทธิความเชื่อมิจฉาทิฏฐิ ด้วยข้ออ้างต่างๆนานา ที่ทั้งสวยหรูและเอาแต่ได้ เมื่อตระหนักถึงปัญหา และภัยของพระพุทธศาสนาดังกล่าว สาธุชนคนดีผู้มีใจรักชาติ มีจิตสำนึกระลึกรู้คุณของพระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ อีกทั้งความห่วงใยในอนาคต ของลูกหลานเหลนโหลนคนไทยพุทธในภายภาคหน้า จึงมิอาจเพิกเฉย ไม่อาจนิ่งดูดาย หรือจะทนดูความวิบัติต่อหน้าต่อตาได้ จึงเกิดการรวมตัวกันขึ้น ของพุทธศาสนิกชน ทางเฟซบุ๊ก เพื่อก่อตั้งสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาขึ้น ในวันที่สองธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การรักษาพระพุทธศาสนาคือหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธทุกคน คือการรักษาพระพุทธศาสนาไว้ เพื่อสอนลูกหลานไทยให้เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขที่แท้จริง สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจังหวัดสกลนคร ได้รับการจดทะเบียนจากนายทะเบียนจังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลขทะเบียนลำดับที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานที่ตั้ง ตั้งอยู่ที่เลขที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก หมู่ที่ห้า ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วัตถุประสงค์ของสมาคมคือ หนึ่ง เพื่อทำรงรักษาและเชิดชูไว้ ซึ่งสามสถาบันหลัก อันมีชาติ พระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย สาม ส่งเสริมและสนับสนุนร่างกฎหมายคุ้มครองคณะสงฆ์ สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย ของทุกศาสนิกชน ห้า เพื่อเป็นศูนย์รวมของพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วโลก จรรโลงพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป อย่างยั่งยืนนาน หก จัดตั้งศูนย์และเครือข่าย ระวังภัยพระพุทธศาสนา ทั้งทางตรงและทางอ้อมทั่วประเทศ เพื่อรักษาไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ของพุทธบริษัทสี่ เจ็ด จัดตั้งศูนย์ประสานงาน ของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ เพื่อสะดวกในการประสานงาน แปด เพื่อจัดอบรมบ่มนิสัยแก่เยาวชนของชาติ ให้เข้าใจความสำคัญของการสืบสาน ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ที่บรรพชนได้ถ่ายทอดและปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน ตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน เก้า เพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าถึงจิตใจของพุทธศาสนิกชน มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิบ เพื่อให้พุทธศาสนิกชน และเยาวชนของชาติ ได้บวชเรียน หรือได้ศึกษาธรรมะ ให้เข้าใจยิ่งขึ้น โดยการจัดอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สิบเอ็ด ส่งเสริมอบรมความรู้แก่พุทธบริษัททั้งสี่ ให้เข้าใจในพระธรรมวินัย เพื่อจะได้ทำหน้าที่ดูแลรักษาพระพุทธศาสนา ให้คงอยู่ด้วยความสง่างาม สิบสอง จัดให้มีสถานที่อบรม และพัฒนาจิตใจของพี่น้องชาวไทยพุทธ เดือนละสองครั้ง สิบสาม เพื่อคงไว้ ซึ่งความเป็นธรรมแก่บุคลากร ในพุทธศาสนสถาน สิบสี่ ทำหน้าที่ ปกป้องพุทธศาสนสถาน สิบห้า เพื่อส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยความเป็นกลาง และไม่สนับสนุนด้านการเงิน หรือทรัพย์สินแก่นักการเมือง หรือพรรคการเมืองใด สิบหก เพื่อดำเนินการหรือร่วมมือกับองค์กรการกุศล เพื่อการกุศล และองค์การสาธารณประโยชน์เพื่อสาธารณประโยชน์ สำนักงานใหญ่ของสมาคม ตั้งอยู่ที่เลขที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก หมู่ที่ห้า ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วิสัยทัศน์ หนึ่ง เป็นนิติบุคคลเอกชน ที่ทำหน้าที่ ปกป้องพระพุทธศาสนา สอง ธำรงรักษาไว้ ซึ่งชาติพระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ สาม ส่งเสริมความเสมอภาคด้านนิติรัฐ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุน ให้บัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ สอง สนับสนุนยกเลิกกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมต่อสังคม สาม มุ่งมั่นยุติ ความแปลกแยกทางวัฒนธรรม ที่สร้างภาระแก่สังคม สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างจิตสำนึกของความเป็นชาติไทยหนึ่งเดียว ห้า ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ หนึ่ง พัฒนาองค์กร บุคลากร และกระบวนการการทำงาน สอง เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ภัยของชาติไทย ภัยของพระพุทธศาสนาให้แก่มวลสมาชิก ทั้งโดยโซเชียลและหนังสือเอกสาร สาม ส่งเสริมและพัฒนาการตื่นรู้ ของพุทธศาสนิกชน ด้วยข้อมูลความเป็นจริงสัมมาทิฏฐิ เพื่อความดีงามความถูกต้องยุติธรรม ไม่เอาเปรียบ สี่ ให้ความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน และสิทธิหน้าที่พลเมืองของคนไทย ห้า เรียกร้องฟ้องร้อง เพื่อให้ได้มาซึ่งความเสมอภาค ของระบอบนิติรัฐของสังคมไทย หก เปิดโปงข้อมูลหลักฐานพฤติกรรม ปรากฏการณ์ความไม่ถูกต้องชอบธรรม การเอารัดเอาเปรียบการออกกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมแก่ชาวพุทธ คนดั้งเดิม และคนส่วนใหญ่ของประเทศ เจ็ด การประท้วงการต่อต้าน สิ่งที่ไม่ถูกต้องชอบธรรม โครงสร้างการบริหารและอัตรากำลัง ปัจจุบันมีประธานจังหวัด สามสิบสอง จังหวัด อยู่ระหว่างการพิจารณาคุณสมบัติอีก สี่สิบห้า จังหวัด และคาดว่าจะมีการแต่งตั้งเสร็จภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จำนวนสมาชิกสามัญ หนึ่งร้อย คน จำนวนสมาชิกวิสามัญ สี่หมื่น คน จำนวนประชากรชาวพุทธประมาณ หกสิบสี่ ล้านคน จากประชากรทั้งหมด หกสิบแปด ล้านหกแสนคน แต่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองพระพุทธศาสนา สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจึงเกิดขึ้น รัฐธรรมนูญห้ามนักบวช สามเณรพระสงฆ์และพระอื่นๆในศาสนาพุทธลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง หรือลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกวุฒิสภา แต่ให้ไปเข้ารับการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร ตามหน้าที่ของพลเมืองไทย ทั้งที่การเลือกตั้งก็เป็นหนึ่งในหน้าที่พลเมืองไทย สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจึงเกิดขึ้น สปภ หรือสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาทำหน้าที่ปกป้อง คุ้มครอง และส่งเสริมพระพุทธศาสนา เพราะแหล่งกำเนิดแห่งวัฒนธรรม จารีตประเพณี และจริยธรรมของไทย ล้วนมีรากเหง้ามาจากพระพุทธศาสนา หากจะเรียกประเทศไทยว่าเป็นดินแดนแห่งพุทธศาสนาก็ไม่ผิด พุทธคือไทย ไทยคือพุทธ ดูได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี สถาปัตยกรรม วัดวาอาราม ดนตรีไทย ซึ่งใครก็แย้งไม่ได้ สปภ ปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาปกป้องแผ่นดินไทย
การเปลี่ยนวัฒนธรรมและการศึกษาคือก้าวสำคัญของการกลืนชาติ ศาสน์ อย่ารอผู้นำบารมีในฝันซึ่งอาจไม่มี จงสร้างบารมีขึ้นเองในตนด้วยการกระทำของตนในโลกแห่งความจริง อย่าฝากความหวังกับนักการเมือง ถ้าพลังประชาชนยังอ่อนแอเขาจะไม่ฟังเรา
สปภ.ปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา ปกป้องแผ่นดินไทย